สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรา Goat and Bunny เมื่อคุณพ่อตกงานเลยต้องมาเลี้ยงลูกแทนแม่ ซึ่งไม่ใช่แค่หนึ่งแต่มาถึงสามจะวุ่นวายขนาดไหนเนี่ยวันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Mister Mom คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว ก่อนฟังอย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ ใครว่าการเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกนั้นสบาย อย่างเธอคนนี้ที่ชื่อแคโรลีน นอกจากดูแลลูกแล้วยังต้องตื่นแต่เช้าไปอาบน้ำแต่งตัว ปลุกสามีปลุกลูกๆและทำกับข้าว ส่วนพ่อเนี่ยแทบไม่ต้องทำอะไรแต่งตัวเสร็จก็มานั่งกินอาหารเช้าแบบรีบๆเพราะต้องออกไปทำงานพี่แกชื่อแจ็ค เป็นคุณพ่อที่ไม่มีเวลาอยู่บ้านและไม่เคยเลี้ยงลูกเลย กินข้าวเสร็จเนี่ยแคโรลีนก็มาส่งพี่แจ็คไปทำงาน พี่แกติดรถเพื่อนไปทำงานทุกวัน ทั้งสี่คนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนสนิทที่ทำงานในบริษัทผลิตรถยนต์ พี่ร้านเป็นหัวหน้าแผนก ส่วนพี่แจ็คเป็นวิศวกร เมื่อมาถึงที่ทำงานเพื่อนร่วมงานก็เม้ามอยให้ฟังว่าวันนี้หัวหน้าจะคัดคนออก แต่ละคนเนี่ยเครียดจัดๆต่างจากพี่แจ็คที่ไม่กังวลเน่เมื่อคืนฉันกับเมียไปดูหนังเรื่องร็อกกี้กัน ตอนดูฉันก็คิดว่ามีบางอย่างในหนังที่ทำให้ฉันคิดถึงสถานการณ์ที่ทำงาน ร็อกกี้ภาคไหนล่ะหนึ่งสองหรือสามเออ คิดว่าภาคหนึ่งนะ ไม่รู้สิ เขาสู้กับใครล่ะทำผมทรงโมฮอคหรือเปล่า ไม่รู้จำไม่ได้ เอาเป็นว่าลืมเรื่องร็อกกี้ไป ฉันแค่อยากจะบอกว่าเรากำลังแย่ ไม่ได้แปลว่านายหมดสิ้น เราต้องอึดสิ พอพี่แจ็คพูดให้กำลังใจเพื่อนปุ๊บหัวหน้าก็เรียกพี่แกเข้าพบปั๊บ นายต้องอึดไว้นะแจ็ค เป็นอย่างร็อกกี้วู้ฮู้เพื่อนๆเนี่ยให้กำลังใจพี่แจ็คบ้าง แต่พอลับหลังก็เมาส์มอย ฉันว่าเขาถูกเจ้านายน็อกเอาแน่ และเขาก็ไม่ได้ดูเรื่องร็อกกี้แต่ทำเป็นโม้พวกเรา ในด้านพี่แจ็คที่มาถึงก็เห็นว่าเพื่อนกำลังบีบคอพี่ร้านหัวหน้าแผนก พี่แกเลยรีบเข้าไปห้าม จากนั้นก็ต่อว่าพี่ร้านที่ไล่เพื่อนออก เราเป็นเพื่อนกัน เขาทำงานให้เราทำไมนายถึงไล่เขาออก ฉันไม่คิดเลยว่านายจะทำแบบนี้ไม่อย่าห้ามฉันพูด
แจ็ค แจ็ค
มึงก็ถูกไล่ออกเดียว กูโดนไล่ออกเหรอไอ้ชั่ว พี่แจ็คพุ่งเข้าไปบีบคอพี่หลาน เมื่อกี้มึงยังห้ามเขาอยู่เลย สุดท้ายพี่แกก็เก็บของกลับบ้าน โดยมีเมียกับลูกๆยืนรอต้อนรับ แคโรลีนเนี่ยเตรียมอาหารมื้อพิเศษไว้ เพราะเธอไม่อยากให้หลัวเครียด แต่ลูกคนกลางเนี่ยด้านเป็นเด็กที่มีอะไรก็พูดหมด เราได้ข่าวแล้วว่าพ่อถูกไล่ออก จบกะจะสร้างบรรยากาศลูกทำพังหมด หลังจากกินข้าวเสร็จพี่แจ็คก็บอกกับเมีย ผมรู้สึกดีมากไม่เครียดเลยด้วยซ้ำ ดีจะตายจะได้ทำงานที่อยากทำที่บ้าน อีกอย่างผมสมัครงานใหม่ไปแล้วเดี๋ยวก็คงได้ ดีค่ะ แล้วจะว่าอะไรไหมถ้าเกิดว่าฉันก็อยากจะหางานด้วย ฉันมีประสบการณ์ทำโฆษณาสองปี มีใบปริญญา ไม่มีเหตุผลที่จะไม่พยายามหางานบ้าง เดี๋ยวนี่ผมพลาดอะไรไปหรือเปล่า มีคนโทรหาคุณเพียบงั้นเหรอ ไม่มีค่ะ นี่คุณคิดว่าคุณจะได้งานก่อนผมเหรอ เออ พี่แจ็คแม่งก็คิดเองเออเองแล้วก็ท้าพนันกับเมีย ถ้าใครหางานได้ก่อนก็เอาไปเลยหนึ่งร้อยเหรียญ ซึ่งเมียก็ไม่เล่นด้วย แต่ลูกๆเล่น แล้วก็นั่นแหละฮะ พี่แจ็คแพ้พนัน แต่เมียไม่รับเงินเพราะไม่ได้อยากพนันแต่แรก วันนี้แคโรลีนต้องไปทำงานวันแรก เธอเลยฝากฟังและทบทวนสิ่งที่พี่แจ็คต้องจำเรื่องลูกอีกครั้ง ซึ่งนี่ก็ปาเข้าไปรอบที่ร้าน จนพี่แจ็คจำได้ขึ้นใจ หลังจากส่งเมียไปทำงานเสร็จพี่แจ็คก็ขับรถมาส่งลูกๆที่โรงเรียน พ่อฮะเลยแล้ว เลยอะไรเรามาตรงเวลานะ ไม่ใช่ฮะแม่ไม่ได้มาทางนี้ เราจะทำตามวิธีของแจ็คบัตเลอร์พูดแล้วพี่แจ็คก็เลี้ยวรถเข้าโรงเรียน ปี๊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 เขาบีบแตรกันทำไม
เขาบีบ
เพราะพ่อมาผิดทาง อย่ามาบอกว่าพ่อผิดทางพ่อรู้ดีว่าต้องทำยังไง พอถึงหน้าโรงเรียนก็มีสาวเสื้อเหลืองที่ชื่อแอนเนตเป็นเพื่อนของแคโรลีนเดินมาบอกกับพี่แจ็คคุณมาผิดทางแล้วค่ะ เราเข้าทางใต้แล้วออกทางเหนือ และทำตรงข้ามเมื่อมารับลูกจำไว้นะคะ ส่งทางใต้รับทางเหนือ ซึ่งเมื่อพี่แจ็คขับรถออกไปเนี่ยก็โดนคุณแม่ที่ขับรถผ่านมาด่าต้องส่งทางใต้ว่าไอ้โง่พี่แจ็คยิ้มแห้งเลยฮะ ในด้านของแคโรลีนเมื่อมาถึงที่ทำงานก็โดนเลขาของเจ้านายคอมเมนต์แถมยังโดนรับน้องให้คิดงานสดๆร้อนๆตั้งแต่วันแรก ซึ่งเมื่อเสนอไอเดียไปเพื่อนร่วมงานก็หัวเราะเยาะดูถูกเธอทั้งห้องประชุม ตัดมาที่พี่แจ็คก็พาลูกๆมาซื้อของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตแต่ด้วยความที่ไม่เคยทำอะไรพวกนี้ พี่แกเลยซื้อไม่เป็นสักอย่าง เข็นรถไปทางไหนเนี่ยก็ชนของหล่นกระจาย หยิบผลไม้ก็ร่วงลงมาทั้งแผง และไอตอนไปซื้อแฮมเนี่ยพนักงานก็ถามว่าเอาชนิดไหน ต้ม อบลมควันบ่มเกลือบ่มน้ำตาลหรือแฮมดีคะ เออช่างมันงั้นผมขอเปลี่ยนเป็นซาลามี่ครึ่งปอนด์อิตาเลียนแบบยิวแบบแข็งเนื้อหมูหรือเนื้อวัวดีคะอ๋อนั้นเอาเนยแข็งหนึ่งส่วนสี่ปอนด์อเมริกันบลูครีมหรือเชดดาร์ชีสดีคะ เออช่วยบอกชื่อแฮมอีกครั้งได้ไหมครับ โอ้ยตายป้าปาที่ยืนต่อคิวเนี่ยโฮกันใหญ่
เมื่อไรกูจะได้ซื้อ
แล้วก็นั่นแหละฮะพี่แจ็คเดินหาซื้อของให้วุ่นแถมยังทำลูกหายชีวิตพ่อบ้านมหาปลัยชัดๆโชคดีที่เจอสาวชุดแดงช่วยอุ้มลูกเอาไว้เธอชื่อโจนเป็นเพื่อนของแคโรลีนแคโรลีนบอกฉันว่าคุณจะมาที่นี่ต้องการให้ฉันช่วยอะไรไหมคะช่วยเยอะๆเลยครับผมได้เลยค่ะการฝึกเป็นแม่น่ะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากฉันช่วยดูเด็กซื้อของเตรียมเมนูอาหารและรับฟังคุณได้นะคะถ้าคุณอยากคุยก่อนจะแยกย้ายเนี่ยเจ๊โจนก็ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้พี่แจ็คโทรมาเมื่อไหร่ก็ได้ที่ต้องการเลยค่ะอือหือเจ๊ออยสูดขนาดแอนเนตเพื่อนหนึ่งในแก๊งคาโรลีนยังดูออกเขาแต่งงานแล้วนะพวกเราก็เคยเหมือนกัน <laughs> ผัวเพื่อนก็ไม่เว้นในด้านแคโรลีนที่กลับมาถึงบ้านก็เห็นพี่แจ็คกำลังอาบน้ำให้ลูกๆแต่ไงพออาบทั้งรองเท้าผมไม่อยากให้เท้าลูกเปียกนะแต่นี่เรียกชุ่มค่ะและแคโรลีนก็ระบายเรื่องที่ทำงานให้ฟังเลขาของเจ้านายและเพื่อนร่วมงานเกลียดฉันยังดีที่รอนเจ้านายใหญ่ชอบฉันเขาชอบทุกๆอย่างที่ฉันพูดและพรุ่งนี้ฉันต้องตามเขาไปทำงานนอกสถานที่รุ่งขึ้นเจ้านายก็ขับรถลีมูซีนมารับแคโรลีนทำเอาพี่แจ็คอึ้งคุณไม่ได้บอกผมเรื่องลีมูซีนรอนก็ไม่ได้บอกฉันว่าจะเอาลีโมมารับคุณบอกเขาทีนะคะว่าเดี๋ยวฉันลงมาแล้วพี่แจ็คก็เดินไปดูที่หน้าต่างโอ้โหแม่งใส่สูทผู้ดีมาเชียวสภาพพี่แจ็คนี่เยินสุดพี่แกรีบวิ่งหายไปและให้ลูกชายมาเปิดประตูต้อนรับแทนซึ่งไม่นานนะพี่แจ็คก็เดินออกมาพร้อมเลื่อยตื ดลูกคุณพี่ดูดิบเถื่อนเหมือนพ่อบ้านซ้ายโหดแม่งทำเป็นยืนเช็ดเหงื่อเหมือนเพิ่งทำงานเสร็จหวัดดีผมสามีแคโรลีนดื่มเบียร์หน่อยไหมเจ็ดโมงเช้าเนี่ยนะหรือจะเป็นสกอตเออผมไม่ดื่มระหว่างชั่วโมงทำงานไม่เป็นไรงั้นมาผมจะให้ดูว่าผมกำลังทำอะไรผมจะเติมปีกบ้านตรงนี้หรือกำแพงออกหมดแล้วเดินสายไฟใหม่คุณจะทำเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์เหรอเออใช่สองร้อยยี่สิบโวลต์หรือสองร้อยยี่สิบเอ็ดก็ได้เดี๋ยวคุณพี่มึงโป๊ะค่ะสองร้อยยี่สิบเอ็ดไม่มีพี่รอเนี่ยแอบยิ้มไอ้นี่แม่งจะขิงแต่เสือกโง่ฟังดูเหมือนคุณจะซ่อมอะไรเก่งนะเย่ผมชอบทำโน่นนี่แต่งกลอนวาดภาพแกะสลักที่พูดมามึงไม่ทำสักอย่างเมียที่เดินลงมาเห็นยังอึ้งกับการแต่งตัวของหลัวแต่ก็ทำเป็นเนียนๆไปแคโรลีนเนี่ยให้เกียรติพี่แจ็คต่อหน้าเจ้านายก่อนไปเนี่ยพี่แจ็คแม่งมีทิ้งท้ายที่รักถ้าคุณโทรมาแล้วผมไม่อยู่ผมคงจะอยู่ที่โรงยิมหรือไม่ก็สนามยิงปืนนะเมียนี่หันมามองบนเลยฮะบนเครื่องบินส่วนตัวขณะที่กำลังเดินทางไปทำงานนอกสถานที่เจ้านายก็เอ่ยปากชมแคโรลีนว่าเป็นผู้หญิงที่สวยน่าทึ่งหวังว่าคุณจะมัดใจลูกค้าได้นะเพราะเขาอะเรื่องมากไม่ชอบผลงานใครง่ายๆว่าแต่คุณคุยกับสามีหรือยังเพราะเราต้องทำงานกลับบ้านดึกเป็นปัญหาหรือเปล่าอ๋อไม่เป็นปัญหาหรอกค่ะแจ็คเขาสนับสนุนทุกอย่างที่ฉันทำเจแค่พูดไปก็หั่นสเต็กในจานเจ้านายไปดีงั้นคุณก็หยุดหั่นสเต็กให้ผมได้แล้วว้ายขอโทษค่ะพอดีชินด้านพี่แจ็คที่อยู่บ้านก็เก็บผ้าปูที่นอนไปซักลูกๆก็เอาของตัวเองมาซักด้วยพ่อฮะผมว่ามันยัดเข้าไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วได้สิพูดแล้วพี่แจ็คก็พยายามยัดผ้าปูที่นอนเข้าไปในเครื่องจากนั้นก็เทผงซักฟอกน้ำยาปรับผ้านุ่มและสารพัดน้ำยาเข้าด้วยกันเพื่อทุ่นเวลาแล้วก็เปิดเครื่องแจ้วปั่นเรียบร้อยพี่แจ็คก็ขึ้นมาเปิดประตูให้ช่างซ่อมทีวีที่แคโรลีนนัดไว้ขณะที่กำลังนั่งเฝ้าช่างก็มีเสียงดังเพลงดังมาจากชั้นล่างพี่แกเลยลงมาดูลูกสาวคนเล็กเนี่ยทำกระถางต้นไม้แตกส่วนลูกชายคนโตก็ยืนทำอาหารอยู่ในครัวพี่แกเลยสั่งให้ลูกชายคนกลางดูน้องสาวจากนั้นก็ไปหยิบเครื่องดูดฝุ่นมาดูเศษดินในบ้านแต่แมงดูดยันผ้าม่านขาดแควกและตอนนั้นก็มีบริษัทกำจัดแมลงที่เมียนัดไว้มาที่บ้านพี่แจ็คเลยบอกให้เข้าทางประตูหลังและไม่นานก็มีช่างซ่อมเครื่องต้มน้ำตามมาลูกชายคนโตเลยพาช่างลงมาชั้นใต้ดินซึ่งก็สวนกับช่างบริษัทกำจัดแมลงที่เหมือนจะเดินหนีอะไรบางอย่างพอมองไปเนี่ยก็เห็นเครื่องซักผ้ากำลังเต้นเพราะพี่แจ็คเปิดน้ำแรงเกินไปซึ่งลูกชายคนโตเนี่ยก็มัวแต่ยืนดูเครื่องซักผ้าจนลืมหม้อต้มน้ำในครัวไปสนิทหม้อก็ไหม้หาควันขโมงโฉงเฉงจนสัญญาณเตือนภัยดังพี่แจ็คเลยรีบวิ่งเอาถังดับเพลิงมาฉีดและในตอนนั้นก็ได้ยินเสียงลูกชายคนโตเรียกเพราะท่อน้ำที่เครื่องซักผ้าแตกความแรงของน้ำเนี่ยทำให้ท่อโบกสะบัดไปมาพี่แจ็คเราก็พยายามเข้าไปปิดและไม่นานก็ได้ยินเสียงลูกชายคนกลางตะโกนเรียกเพราะพี่แกลืมปิดเครื่องดูดฝุ่นเครื่องเลยเลื่อนไปเรื่อยๆจนดูดผ้าห่มของลูกชายเข้าไปพี่แจ็คก็รีบวิ่งเข้ามาช่วยลูกพังเครื่องดูดฝุ่นและดึงผ้าห่มออกมาในสภาพขาดวินบ้านนี่เละเทะแถมลูกสาวคนเล็กยังจกพลิกกินพวกช่างที่เห็นเนี่ยเผ่นกันหมดเลยฮะส่วนพี่แจ็คก็ต้องมาเช็ดขี้ลูกกินพริกหมดป๋องจนขี้ระเบิดแล้วแม่เก็บผ้าอ้อมไว้ไหน ซึ่งกว่าแม่จะกลับเนี่ยสามพ่อลูกก็หลับไปแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้นพี่แจ็คก็ขับรถมาส่งแคโรลีนที่งานเลี้ยงประจำบริษัท ซึ่งจัดที่บ้านของพี่รอน แคโรลีนได้เลื่อนตำแหน่งเลยต้องมาร่วมงานเป็นมารยาทแต่เธอไม่อยากอยู่นานเลยบอกกับพี่แจ็คว่าจะอยู่แค่สิบนาที ถ้าเจ้านายตื้อก็จะใช้แผนของป้าเอมิลี่ ซึ่งเจ้านายก็ตื้อฮะ อยู่แข่งกีฬากับเราก่อนสิแจ็คขำๆน่านุกออก ต้องขอโทษจริงๆรอน แต่ตอนนี้เราต้องไปพบป้าเอมิลี่ของแคโรลีน เธอกำลังป่วยอยู่ค่ะกำลังจะตาย ตายแล้ว แม่นี่ปิดปากลูกชายแทบไม่ทัน แม่งั้นพวกคุณก็อยู่ต่อสักสองสามนาทีสิ สุดท้ายแคโรลีนกับพี่แจ็คก็อยู่ต่อ แถมยังลงแข่งวิ่งกับพี่รอนและพนักงานในบริษัท ก่อนจะวิ่งเนี่ยเราพนักงานก็บอกกับพี่แจ็คว่าให้ทำตัวสบายๆ คุณไม่ชนะหรอก ทำไมล่ะ เขาเก่งหรอ เขาเป็นเจ้านาย นี่เป็นการแข่งขันของเขาเข้าใจไหม ใช่ แต่ผมไม่ได้ทำงานให้เขานี่ แต่ภรรยาคุณทำ ใครสนล่ะครับ พี่แจ็คจะเอาชนะให้ได้ พี่แกวิ่งแซงพี่รอน แต่ก็โดนลูกน้องพี่รอนคอยขวางตลอด ดึงขาบังละ ชนบังละ แต่พี่แจ็คก็วิ่งแซงมาได้ จนเกือบจะถึงเส้นชัย จังหวะนั้นพี่แกก็หันไปเห็นเมียที่ยืนเชียร์อยู่ พี่แจ็คเลยแกล้งล้ม สุดท้ายเจ้านายก็ชนะ ลูกน้องนี่ก็เฮกันใหญ่ แคโรลีนก็เดินมาขอบคุณพี่แจ็คที่ยอมแพ้ให้ และตั้งแต่วันนั้นแคโรลีนก็ออกไปทำงานยุ่งทุกวัน ส่วนพี่แจ็คก็ปล่อยตัวหนวดเคราเฟิร์ม แถมยังติดละครจนแทบไม่ทำงานบ้าน แม่งซุกของเล่นลูกไว้ใต้เตียง นั่งกินเบียร์ดูหนังสบายใจ และด้วยความที่ติดละครหนักจัดๆต้องดูไปทำงานบ้านไป พี่แกก็เผลอเอาถุงเท้าไปอุ่นในไมโครเวฟ และเอาเตารีดอุ่นขนมปังให้ลูกชายคนโต จากนั้นก็เอาแม็กเย็บผ้าห่มที่ขาดให้ลูกชายคนเล็ก ตกดึกพี่แจ็คก็ชวนเพื่อนๆของแคโรลีนมาเล่นไพ่ที่บ้าน เจโจนเราก็เล่นไปออยพี่แจ็คไป แต่พอแคโรลีนกลับมาถึงเนี่ยวงแตกเลยฮะ พี่แจ็คเอาพิซซ่าขึ้นมาให้เมีย แต่เธอไม่อยากกินเพราะต้องทำงาน พี่แจ็คแม่งเลยพานหาเรื่อง คิดไปเองว่าเมียประชด สุดท้ายก็ชวนทะเลาะ พี่แกเครียดที่ต้องเลี้ยงลูก มันเป็นงานที่ยากจนพี่แกแทบอยากจะบ้า ซึ่งเรื่องพวกนี้ในแคโรลีนเคยผ่านมาหมดแล้ว แต่ดูเหมือนพี่แจ็คยังผ่านมันไปไม่ได้ รุ่งคืนพี่แจ็คปล่อยให้ลูกๆเล่นอยู่หน้าบ้าน ส่วนตัวเองก็นั่งดูทีวีและโทรคุยกับสาว พี่แกรู้สึกเบื่อเบื่อเลยเอ่ยปากชวนเจ๊โจนมาที่บ้าน อีเจนี่ก็รีบมาฮะ เรื่องผู้ขอให้บอก มาถึงเจ๊ก็ไม่รอช้า ถอดเสื้อผ้ายั่วพี่แจ็ค พี่แจ็คเราก็เคลิ้ม จนเมียเข้ามาเห็นเลยยิงโป้ง พี่แจ็คลงไปนอนตายอย่างโดดเดี่ยว ส่วนเมียก็พาพี่รอนมาเยาะเย้ยทำเอาพี่แจ็คช็อก แต่ที่ไหนได้ พี่แกแค่ละเมอเพราะอินกับหนังมากเกินไป และในตอนที่เจ๊จอนจะมาเล่นไพ่ที่บ้าน พี่แจ็คเราก็ไล่เจ๊ฮะ วันนี้ยกเลิก พอดีมีคนในครอบครัวผมตาย พี่แกทำการปฏิวัติโกนหนวดโกนเคราทำงานบ้าน และเปลี่ยนจากชวนเพื่อนเล่นไพ่มาออกกำลังกายแทน หลายวันผ่านไป พี่แจ็คเราก็ไปช่วยโบกรถที่โรงเรียน พี่แกคอยบอกผู้ปกครองมือใหม่ที่มาส่งลูกผิดทาง ส่งทางใต้รับทางเหนือจำไว้ด้วยนะครับ พี่แจ็คทำหน้าที่พ่อบ้านได้อย่างดีเยี่ยม นอกจากปลุกลูกๆและคอยส่งเมียไปทำงานแล้ว อีกเรื่องที่น่าภูมิใจคือพี่แกกล่อมให้ลูกชายคนกลางยอมทิ้งผ้าห่มเน่าได้ ตกเย็นพี่แจ็คก็เข้าครัวทำอาหารเตรียมมื้อค่ำไว้รอแคโรลีนแต่ก็รอแล้วรอเล่าเมียก็ยังไม่กลับพี่แกเลยกินข้าวแล้วเข้านอนก่อนและทิ้งโน้ตไว้ว่าอาหารอยู่ในตู้เย็นพ่อครัวนอนแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นแคโรลีนมี present โฆษณาให้กับลูกค้าเจ้าของทูน่ากระป๋องที่ขึ้นชื่อว่าโหดจัดจัดแก๊งครีเอทีฟที่เข้าไป present ก่อนนี่เดินหน้าบูธออกมาเป็นแถวเจ้านายเดินมาบอกแคโรลีนถึงตาคุณแล้วตอนเนี้ยความหวังทั้งหมดอยู่ที่คุณคุณเป็นแม่บ้านที่มีประสบการณ์ในการบริโภคทูน่าโดยตรงโอเคค่ะฉันพร้อมแล้วแคโรลีนนำเสนอไอเดียโฆษณาโดยการให้พี่โลลดราคาทูน่าห้าสิบเซนต์เพื่อช่วยเหล่าแม่บ้านในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำเมื่อพ้นวิกฤตแล้วค่อยกลับไปขายในราคาเดิมพร้อมสโลแกนทิ้งท้ายโปรดจำไว้ว่าเราต่างอยู่ในเรือลำเดียวกันลงชื่อฮาวาร์ดฮัมฟรีย์ประธานบริษัทสกูน่าทูน่าทูน่าที่มีหัวใจเสนอจบในในห้องเงียบกริบอีเจเลขานี่หัวเราะเยาะพี่ร้อนรีบขอโทษลูกค้ายกใหญ่ผมเสียใจกับเรื่องนี้คุณต้องรีบไปขึ้นเครื่องใช่ไหมครับแง่ละคุณต้องเสียใจคุณเอาสาวน้อยคนนี้ไปซ่อนไว้ที่ไหนมาเธอไม่ได้ขายทูน่าแต่เธอขายอเมริกาด้วยซ้ำทูน่าที่มีหัวใจนี่แหละที่ต้องการพี่โลนเดินหัวเราะชอบใจออกมาแคโรลีนขายงานผ่านเพื่อนๆเนี่ยชมกันใหญ่คืนนี้เป็นวันฮาโลวีนแคโรลีนต้องเดินทางไปแคลิฟอร์เนียเพื่อถ่ายโฆษณาทูน่า สองสาม วันเลยไม่ได้อยู่ฉลองกับครอบครัวทำเอาลูกๆเซ็งแต่พอมันเนี่ยงอแงสู้ที่รักผมไม่อยากให้คุณไปอีกไม่กี่ปีลูกๆของเราก็จะเลิกเล่นของพวกนี้แล้วมีแกนฟันขึ้นสองซี่พนันได้เลยว่าคุณยังไม่รู้เรื่องนี้อเล็กเล่นฟุตบอลและเคนนี่ก็ทิ้งผ้าห่มเน่าได้แล้วที่รักมันจำเป็นฉันต้องพยายามต้องประสบความสำเร็จโอเคคุณเคยให้คำแนะนำที่ดีกับผมครั้งหนึ่งทีนี้ผมจะบอกกับคุณบ้างมันง่ายที่จะลืมว่าอะไรสำคัญฉะนั้นจงอย่าลืมแคโรลีนยืนน้ำตาคลอฉันสัญญาว่าจะรีบกลับแล้วสามพ่อลูกก็ยืนส่งแม่ขึ้นรถรุ่งคืนขณะที่พี่แจ็คกำลังสอนลูกคนเล็กนั่งโถฉี่พี่เลี้ยงที่จ้างไว้ก็มากดกริ่งเพราะพี่แจ็คต้องเข้าบริษัทแต่โอ้โหเนี่ยนะพี่เลี้ยงพังขนาดนี้ไม่ไหวพี่แจ็คเลยกระเตงลูกมาด้วยหัวหน้าเนี่ยขอให้พี่แกมาช่วยตอบคำถามคณะกรรมการตรวจสอบถ้าผู้สนับสนุนฉันฉันจะให้นายกลับเข้าทำงานได้เงินเดือนครึ่งหนึ่งเดี๋ยวตอนโทรมานายไม่ได้บอกนี่ว่าจะให้เงินเดือนครึ่งหนึ่งที่ร้านพูดไม่เป็นคำพูดแถมยังโกหกคณะกรรมการตรวจสอบว่าทำงานแทนพี่แจ็คพี่แจ็คเลยไม่ทนไอหัวล้านนี่แหละครับที่โกงเขาไม่เคยทำงานให้ผมและผมก็ไม่สนใจงานนี่หรอกตกเย็นเจโจและแก๊งเพื่อนก็ชวนพี่แจ็คไปเที่ยวผับแกเครียดแต่มึงพามานั่งดูผู้ชายเต้นแก้ผ้าเนี่ยนะพี่แจ็คแทบช็อกแต่ก็หนุกไปอีกแบบส่วนลูกๆก็ไม่ต้องห่วงฮะเจแอนเน็ตเพื่อนอีกคนอาสามาดูแลให้และเมื่อพี่แจ็คกลับมาถึงเด็กๆก็ขอโทรหาแม่เพราะคิดถึงสุดๆในด้านแคโรลีนกว่าจะถ่ายโฆษณาผ่านก็เล่นเอาเหนื่อยเธอเลยขอตัวกลับไปแช่น้ำพักผ่อนที่โรงแรมซึ่งในขณะที่กำลังผ่อนคลายไอพี่รอนก็แอบเข้ามาในห้องพร้อมดินเนอร์สุดหรูซึ่งในตอนนั้นนะพี่แจ็คก็โทรมาพอดีพี่รอนก็รับสายฮะแคโรลีนแช่น้ำอยู่ในอ่างคุณเป็นใครผมเป็นสามีเธอคุณน่ะเป็นใคร ตูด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 พี่รอนรีบวางสายก่อนที่แคโรลีนจะออกมาใครโทรมาคะต่อผิดน่ะแล้วคุณมาทำอะไรที่นี่ผมอยากจะมาฉลองกับคุณคุณสวยและเก่งมากเลิกกับแจ็คแล้วมาแต่งงานกับผมเถอะพูดแล้วพี่รอนก็จะเข้าไปปล้ำแคโรลีนเลยโดนหมัดคุณแม่ซัดเข้าหน้าจนหงายท้องตึงตัดมาที่พี่แจ็คหลังจากที่ได้ยินเสียงผู้ชายก็หัวร้อนทำลายข้าวของในบ้านเจแอนเนตนี่นางหัวโหดโทรศัพท์ดังสี่รอบแล้วคุณจะไม่รับเหรอไม่โอเคนั้นฉันขอตัวกลับก่อนดีกว่าฉันสัญญาว่าจะรูดซิปปากให้มิดมิดมากแม่งมาเมาส์มอยให้เจ๊โจนฟังแต่เช้าเจ๊โจนก็ไม่รอช้าตามมาอ่อยพี่แจ็คถึงทีพี่แจ็คกำลังต่อเติมบ้านใหม่อยู่เลยมีช่างมาซ่อมนู่นนี่ส่วนลูกๆนะก็เล่นสีเละเทะตัวพี่แกเองก็เปื้อนไปหมดเลยบอกให้เจ๊โจนไปหาอะไรดื่มผมขอตัวไปอาบน้ำแป๊บอีเจก็มาจ้าหยิบเหล้าเข้ามารอพี่แจ็คในห้องว้าวแจ็คคุณแต่งห้องใหม่เหรอใช่คอลเลกชันซาฟารีเตียงนุ่มๆเจโจเนี่ยลงไปนอนฟินๆส่วนไอพี่แจ็คที่รู้ว่าสาวมาอ่อยถึงในห้องก็พูดกับตัวเองหน้ากระจกแจ็คเธอมาอ่อยนายเธอต้องการนายเอาละหนึ่งเธอเป็นผู้หญิงที่สวยสองเธอชอบนายสามแต่ถ้าลูกรู้จะต้องบอกแม่แน่ๆแล้วก็นั่นแหละฮะแบ่งหาเหตุผลยาวไปยันข้อที่ยี่สิบหกซึ่งก็ได้คำตอบว่าจะไม่นอกใจเพราะรักเมียมากค่ะเมียคุณพี่กลับมาแล้วค่ะแคโรลีนเข้ามาเห็นเจ๊โจนนอนอยู่บนเตียงก็ทำเอาเจ๊เลิกลากซึ่งเมื่อพี่แจ็คเดินออกมาอีกทีก็เจอกับเมียนอนรอด่าทำไมมีผู้หญิงอยู่ในห้องแล้วทำไมผมโทรหาคุณแต่ผู้ชายรับเออต่างคนก็ต่างงอนและในตอนนั้นเองหัวหน้าของพี่แจ็คก็มาตามให้กลับไปทำงานแจ็คได้โปรดกลับไปเถอะนายจะได้รถประจำตำแหน่งพร้อมเงินเดือนเท่าเดิมและยังไม่ทันจะได้ตอบอะไรพี่รอนเจ้านายของแคโรลีนก็ตามมางอเช่นกันได้โปรดแคโรลีนถ้าคุณไม่กลับไปลูกค้าทูน่าจะยกเลิกสัญญาไม่ฉันบอกแล้วว่าฉันลาออกเป็นครั้งที่สิบคุณลวนลามฉันฉันหางานใหม่ดีกว่าอีกอย่างฉันคิดถึงครอบครัวขอร้องละถ้านายไม่กลับไปผู้จัดการด่าฉันแน่โอ้ยไอ้นั่นก็จะพูดไอ้นี่ก็จะงอวุ่นวายจัดๆจนช่างซ่อมทีวีช่วยคิดงั้นเธอก็ทำงานสามวันอยู่บ้านสองวันเป็นไงแจ่มเลยค่ะอ่ะเคลียร์ไปหนึ่งเหลือพี่แจ๊คที่ก็หันไปถามช่างกำจัดแมลงบ้างผมควรกลับไปทำงานไหมถ้าได้เงินเดือนเต็มพร้อมรถประจำตำแหน่งกลับสิไอ้น้องโอเคพี่แจ็คตกลงแต่ต้องให้เพื่อนอีกสองคนที่นายไล่ออกกลับไปทำงานด้วยไม่มีปัญหาเออแม่งต้องให้ช่างช่วยเคลียร์จากนั้นสองผัวเมียก็ปรับความเข้าใจกันแล้วหนังก็จบลงที่พี่แจ็คและครอบครัวนั่งดูโฆษณาทูน่ากระป๋องของพี่ร้อนอย่าง
แจ็ค
happy แล้วข้างหลังเขายืนเมาท์มอยอะไรกันนะเป็นไงคะกับหนังเรื่อง Mister Mom คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเป็นหนังตลกเสียดสีสังคมระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงในยุค แปดสิบ ใครชอบลองไปหาเรื่องเต็มดูได้สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ